โอ้บ้าบุนี่ พามาชมสักคลิปสุดท้าย อันนี้มาชมการขึ้นเนิน แม่เต็มกล่อง รั้ว4แม่3 4 4สุดจัดเลยนะครับ มาดู3 4อีกสักคันหนึ่งครับตอนนี้ แม่รั้ว4เต็มกล่องเลย ฝั่งนู้นก็มา ให้สัญญาณนะครับเมื่อกี้รถคันนู้นมา เดี๋ยวกำลังจะขึ้นเนิน แม่นี่มาแบบช้าๆนะครับแม่ คันเมื่อกี้แม่เหยียบ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนี่มาแบบเรื่อยๆนะครับ แม่ก็แรงเหลือๆอยู่แล้วนะครับ3 4โอเคแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็รออีก2คันนู้นครับแม่195กับ24ฮะอันนี้เป็น300อายุสุ แม่รั้ว4เหมือนกัน แม่ อย่า เหลือๆเหมือนกันนะแม่ แม่โอ้หนักไม่หนักฟังเสียงดูนะครับ ตอนนี้ก็ออกตัวมาแล้ว แม่มาลุ้นกันนะครับ เก่าๆอย่างนี้จะรอดไหมโอ้โหจัดเต็มเหมือนกันนะครับ รั้ว3รถเก่าก็รั้ว3ครับ เกียร์โลมาแล้ว นี่ คุณปูมานะครับ แม่เชิงดีนะ สวนกันนะพอดีเลย ต้องหลีกทางให้รถหนักนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับแหม ฝุ่น ฟุ้งเลย ทรงไม่ดีแล้วนะครับผมนี่ ธรรมดานะครับโอ้เต็มกล่องทุกคัน สายโหดนะครับคันนี้ รับ ทุกงานจริงๆครับแบก36กำลังจะขึ้นมาแล้วตอนนี้ คลิปปิดท้ายนะครับจบด้วยคัน36คันนี้ มี ครบทุกชุดนะครับ มาแล้วครับจะรอดไหม โอ้โหแรงเดือดเลย โอ้ ไม่ดูสัญญาณมือเลยนะเมื่อกี้ให้สัญญาณแล้วแหมหกล้อก็รีบเกิน เขาอุตส่าห์ปีนขึ้นมาแล้วแหม โอเคนะครับไม่เข้าใจกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวต้องขอตัวก่อนนะครับก็มืดแล้วนะครับ สองคันนั้นก็ถ่ายแล้วเมื่อกี้โอเคครับ